สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกระดับช่วยเหลือสนับสนุนช่องและ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาดู สถิติ ย้อนหลัง นะครับสถิติย้อนหลังของ สอง ตัวล่างกันนะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะ เวลาเราสรุปเลขได้แล้ว แล้วเราก็มาลองดู สถิติที่เขาเคยออกนะครับ มันจะออกแบบนั้นเลยนะ คือมันจะมีข้อมูลการออกเลย ย้อนหลังไปไม่กี่ปีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมีคำแนะนำก่อนนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบนะครับ สูตรเลขต้องห้ามนะ เรา จะพลาดสำหรับสูตรเลขต้องห้ามไม่ได้เลย นะครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือ เวลาเราสรุปได้แล้วว่าตัวไหนเราก็ไปดูสถิติ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ มาดูกันครับ เราเริ่มจากศูนย์นะครับ สถิตินะครับ จากข้อมูลนะ ผมจะย้อนไปแค่ ย้อนไปเจ็ดปีนะครับ เพราะว่า เริ่มหนึ่งกันยาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะว่าเริ่มมี เลขหน้าสามตัวนะ เราจะอัปเดตข้อมูลตรงนั้นนะครับ เป็นข้อมูลเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ เหมือน restart หนึ่งกันยาสองห้าห้าแปดนะครับ เรามาดูกันนะ เรามาดูศูนย์ก่อน นะครับศูนย์ปีหกห้า นะครับ แต่การออกของเขานะครับ บางตัวมันก็เป็นตัวใหม่ บางตัวก็ย้อนไปนานนะครับ เรามาเริ่มกันนะ อย่างสามสิบเห็นไหมครับ สามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย จากข้อมูลนะครับ ไล่ปีไปเลยนะ เขาย้อนไปถึงเจ็ดปีด้วยกันนะครับ เจ็ดปีนั่นก็คือออกศูนย์สามปีห้าแปด นะครับ อันนี้ถือว่า ถือว่าเป็นตัวใหม่นะครับศูนย์สามสามศูนย์นะครับ ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะครับพอออกก็ออกสามศูนย์ศูนย์สามเลยนะ ส่วนศูนย์เจ็ดนะครับ ที่ผมจะให้ดูก็คือ เห็นไหมครับ ปีหกสี่เนี่ยเขามีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกสามก็เจ็ดศูนย์นะครับ มันก็มีศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ลักษณะอย่างนี้ เวลาเราสรุปได้เราก็ลองมาย้อนดูแบบนี้เอานะครับ อย่างหนึ่งศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ย้อนมันออกมันมีหกหนึ่งนะครับ เราก็ลองดูซิว่ามันเคยมีข้อมูลไหมนะ มาดูศูนย์เก้านะที่ออกศูนย์เก้านะ ปีหกห้านะครับศูนย์เก้าปีหกสี่มันมีมันมีเก้าศูนย์เนี่ยลักษณะเนี้ยมันก็ คิดได้ว่าเปอร์เซ็นต์การออกของมันน่าจะมีนะ แล้วก็ดูศูนย์หกนะครับศูนย์หกมาดูปีหกสามก็มีศูนย์หกเห็นไหมครับ แล้วก็มีหกศูนย์เห็นไหมครับ มันมีไม่กี่ตัวเองนะครับสำหรับแต่ แต่ละเลขนะ ลองย้อนไปดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะหนึ่งกันยานะครับ ลองทำดูนะ อย่างศูนย์หก อ่า อ่าศูนย์หกออกมาบอกไปแล้วนะศูนย์หก ศูนย์สอง เห็นไหมศูนย์สองนะดูเห็นไหมครับก็มีสองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์สองลองย้อนไปนะ ไม่ต้องเอาไกลนะครับย้อนไปเต็มที่ให้ปีหกสิบนะมันจะมีตัวเลขที่ออกอยู่นะแล้วก็มาดูห้าสิบเห็นไหมครับ ห้าสิบแล้วมันมีศูนย์ห้าเราก็กลับห้าสิบที่มันใกล้เคียงกันห้าศูนย์ ศูนย์ห้า เห็นไหมครับ เจ็ดสิบ ศูนย์เจ็ดออกไปแล้วแต่ เลขที่เราคำนวณได้มันมันมันออกลักษณะแบบนี้อีกเราก็ลองมาดูนะครับ อันนี้ก็พอคร่าวๆนะอย่างน้อยมันก็ช่วยได้เยอะนะเพื่อนๆและสมาชิกครับลองดูนะอ่ะอันนี้เป็นเลขศูนย์นะอ่ะมาดูเลขหนึ่ง มาดูเลขหนึ่งกัน มาดูปีหกห้านะครับหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ออกมานานนะครับหนึ่งศูนย์ออกปีหกหนึ่ง ตัวเดียวนะแล้วก็มาดูหกหนึ่งนะครับหกหนึ่งนี่ก็ปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าอ่าเห็นไหมครับปีหกสี่เองนะครับก็เพิ่งออก หนึ่งสี่หนึ่งห้าไปเห็นไหมครับหนึ่งสี่หนึ่งห้า หกสองก็มีหนึ่งห้านะครับ ห้าเก้าศูนย์ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับก็ลองดูเป็นแนวทางนะอันนี้ผมจะให้ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่ะมาดูสองอ่ะมาดูสอง ปีหกห้านะ ศูนย์สอง นะครับศูนย์สองเราก็มาดูนะว่ามีไหมอ่ะมีสองศูนย์ ศูนย์สองเห็นไหมครับ ก็เคยออกนะครับ แล้วก็มาดูสี่สองอ่ะสองสี่สี่สองนะครับปีปีปีหกสามเอง เห็นไหมครับ โดยเฉพาะเก้าสองอ่ะออกเก้าสองสองงวดนะครับเก้าสอง ปีหกสามมีเก้าสองเห็นไหมครับ ปีหกสองมีสองเก้า เนี่ยเราก็ดูลักษณะที่มันเป็นแบบเนี้ยแล้วเราก็นำไปใช้ นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกลองดูนะแล้วก็มาดูเลขสาม มาดูสามปีหกห้ากันนะ อ่าอย่างที่ว่านะครับหกสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ยนานมากเลยเลขเจ็ดปีนะครับ เนี่ยเขาตั้งแต่ปีห้าแปดเนี่ยเขาเอาเบอร์ออกนะครับ แต่ เพราะนั้นก็ไม่มีนะครับถือว่าเป็นเลขใหม่นะแต่ห้าสามนะครับก็ปีหกสามเพิ่งจะมีนะแต่ห้าสามก็ออกบ่อยอยู่นะครับ ห้าสามนะแปดสาม นะครับแปดสามนี่ล่าสุดนะครับที่ออกหนึ่งกันยานะครับแปดสาม แปดสามสามแปดนี่มากเลยนะครับเห็นไหมครับวันไหนถ้าเราคำนวณได้ใกล้เคียงแบบแปดสามอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์มาสูงเลยแปดสามสามแปดเห็นไหมครับหกสามก็มีสามแปด แปดสาม หกหนึ่งก็มีแปดสาม เห็นไหมครับ มันไม่ไปไหนนะครับตัวที่มันจะออกเนี่ยมันจะเป็นตัวเดิมๆของปีที่ผ่านๆมานะครับแล้วก็มาดูสี่นะครับ มาดูสี่นะ ออกหนึ่งสี่ไปปีหกสี่ก็มีหนึ่งสี่เห็นไหมครับหนึ่งสี่ก็ย้อนไปมีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะแต่เอาล่าสุดปีหกสี่มันจะต้องมาอีกเนี่ยมันก็มานะครับสี่สองอ่า สองสี่ มีลองดูนะมันก็มีไม่กี่ตัวนะครับลองดูนะเห็นไหมครับสองสี่สี่สอง หกสี่ ล่าสุดเลยนะครับออกบ่อยมากหกสามสี่หก หกสี่ สี่หก สี่หกสี่หกหกสี่อยู่แค่นี้เองนะครับถือว่าออกบ่อยมากเลยนะครับ เสียดายนะครับเราไป เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะอืม มาดูห้านะครับห้านะ หนึ่งห้าเห็นไหมครับหกสี่ก็มีหนึ่งห้าห้าศูนย์นะลักษณะแบบนี้นะ ห้าสามห้าแปดห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับอ่ามาดูปี เห็นไหมครับห้าเจ็ดมันก็มี เนี่ยลองย้อนไปดูดีๆนะครับมันจะมีไม่ไปไหนนะครับเลขนะอันนี้ผมคร่าวๆให้ดูนะ อ่ามาดูหกนะครับไล่ไปเลยนะครับไหนๆก็ไล่มาแล้วนะเอาให้มันจบไปเลยนะครับหก อ่ามาสักครู่นี้หกสี่ไล่ไปแล้วนะหกสี่สี่หกหกหนึ่ง หกหนึ่ง ตัวนี้ถือว่า ปีหกศูนย์มีครั้งเดียวนะก็มีหนึ่งหก แล้วก็ ศูนย์หกนะครับปีหกสามก็มีศูนย์หกนะครับ หกหนึ่งก็หกศูนย์เนี่ยมันจะมีไม่กี่ตัวนะครับลองไล่ๆดูนะแล้วก็ เจ็ดมาดูเจ็ดนะครับ ออกเจ็ดศูนย์ปีหกสี่ก็มีเจ็ดศูนย์ หกสามก็มีเจ็ดศูนย์เห็นไหมครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย ปีที่แล้วก็มีห้าเจ็ด เห็นไหมครับมันไม่ไปไหนนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับย้อนไปมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับตัวเลขนะ อ่ะที่ผม เกริ่นมาทั้งหมดนะผมจะให้ดูแปดกับเก้านะครับเพราะว่างวดเนี้ย ผมมองมองดูนะครับว่าน่าจะเป็นแปดกับเก้าจะเอาไปจับกับด้านบน นะครับจะไปจับกับด้านบนนะงวดนี้นะลองดูกันนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้ไหมสำหรับงวดวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคมนะครับเพื่อนๆและสมาชิกก็ลองพิจารณาดูนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ มาดูแปดกันก่อน เรามาเริ่มดูแปดกันก่อนเลยนะครับ อย่างแปด นะครับอ่าแปดสาม สามแปดออกไปแล้วปีหกสี่นะครับก็มีแปดสาม แปดสาม สามแปด อืมที่อธิบายให้ไปดูนะครับที่ให้ดูแล้วนะหกสามก็มีอ่ะสามแปด แปดสาม นะครับ มีตลอดเลยนะหกหนึ่งก็แปดสามนะครับ อะไรอีกห้าแปดปีหกห้า ห้าแปดลองย้อนมาดูห้าแปด ปีหกสองก็มีห้าแปด แปดห้านะครับห้าแปด แปดห้าเห็นไหมครับ เลขแปดปีหกห้า สองตัวล่างนะครับมีแค่สองงวดเองนะครับเดี๋ยวผมขอดูเพื่อความแน่นอนนะก็จะมี มีห้าแปดนะมีห้าแปด แปดสาม สองงวดเท่านั้นเองนะครับ แปดสามก็ออกไปแล้วนะห้าแปด ห้าแปดก็ ออกไปแล้วเลข เลขมัน มีข้อมูลออกไปแล้วเหลือตัวไหนที่ยังไม่มีครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ มาดูปี หกสี่นี่ไม่ หนึ่งแปดมันจะเป็นไปได้ไหมหนึ่งแปดมาดูครับ หนึ่งแปดส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะไม่จับกันนะครับ เลขข้างล่างมันจะไม่ค่อยจับกันนะโอกาสที่มัน จะมามันน้อยนะครับหนึ่งแปด เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับหนึ่งแปดจะเป็นไปได้ไหมนะครับถ้าชอบก็จัดไปได้นะ มาดู ตรงนี้ต่อนะครับ มีแปดสี่ แปดสี่แต่ว่าเลขดับมันเป็นสี่ แต่ไม่รู้จะดับอยู่หรือเปล่านะแปดสี่โอกาสจะเป็นไปได้ไหมแปดสี่นะครับ แปดสี่ เก้า เก้าแปด นะครับ เก้าแปดแปดเก้าก็เยอะนะแต่มันจะไม่จับกันแบบนี้นะครับจะไม่จับเรียงนะโอกาสจะมาน้อยนะครับ หกแปด แปดหก อืมเพราะฉะนั้นที่ผมดูนะครับ แต่สี่แปดไม่มีข้อมูลเลยนะ ไม่มีข้อมูลเลยนะครับสี่แปด สี่แปดไม่มีข้อมูลถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นแปดสี่ แปดสี่แปดหกลักษณะแบบนี้นะ หกแปดแปดสี่อ่าหกแปดแปดหกแปดสี่สี่แปดนะครับอันนี้ ดู ดูสูตรของอ่าดูสถิติย้อนหลังนะก็ยังไม่ได้สรุปนะครับแค่ดูตาม สถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาดู เก้ากันบ้างนะที่เราเล็งไว้ก็คือหลักแปดหลักเก้านะ เก้าเก้าสองออกสองครั้งมีงวดนี้นะครับ ออกไปสามงวดเก้านะครับมีเก้าสองสองงวดแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ปีหกสี่ก็มีเก้าศูนย์ นะครับสองเก้าออกไปแล้วเก้าสองสองเก้านะเหลืออะไรครับ เหลือหกเก้าตรงนี้นะหกเก้าห้าเก้า ห้าเก้า หกเก้าเก้าห้านะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าจะเป็นไปได้ไหมแต่มันเป็นจุดที่ไม่มานะตรงนี้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ถ้าชอบก็นำไปใช้ได้นะครับ แต่เล็งไปที่หกเก้าเก้าหก นะครับ เก้าห้าห้าเก้า เก้าห้าห้าเก้า นี่ ดูแล้วสวยสุดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนและสมาชิกได้ ตัดสินดูนะครับลองเอาไปไปพิจารณากันดูนะว่าข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูนะครับส่วนใหญ่สถิติที่มันออกมันก็จะออกลักษณะนี้วนไปวนมาอยู่แค่นี้เองนะครับลองเอาไปพิจารณาดูนะ ยังไงก็ค่อยดูตอนสรุปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เท่านี้นะสวัสดีครับ